กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Goddess of Genesis ประจำวันที่ 6 เดือนตุลา 2563 นะครับผม เป็นการอัปเดต patch นำเข้าตัวละครใหม่เนาะ จะเรียกว่าตัวละครใหม่ได้ไหมก็คือ มาเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วแหละ มันมาช่วงสัปดาห์ที่แล้วนี่แหละ แต่ยังไม่มีตู้ raid มาคือแบบมาก่อนล่วงหน้าไงมาให้ลองเชิงกันก่อน ส่วนใครที่ได้ของตู้ก่อนหน้า patch หน้าไปแล้ว อย่างตู้น้องแฝดแล้วคุณดันเปิดได้ตัวใหม่ ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนถ้าใครยังไม่มีอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยไป รอลุ้นกันเนาะก็คือเก็บเกี่ยว แต่อย่างแรกเลยวันนี้เรามีอัปเดตกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้าง เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันดีกว่าเรามาว่ากันถึงอันไหนก็ดี ถึงตัวใหม่ดีกว่าเนาะตัวใหม่ไปที่ตู้อัญเชิญ ตัวใหม่คือ เดฟนี่สถาบันลอเรลใช่ไหมอ่านอย่างนี้เนาะ เป็นฮีโร่ธาตุน้ำจากที่ผมคิดมาคร่าวๆนั่นใช่นี่โอเคใช่จริงด้วย เดฟนี่เป็นฮีโร่ธาตุน้ำสายนักธนู skill ผมยังไม่ได้อ่านเลยแต่ผมเห็นแล้วว่าดีมากๆและช่วงนี้คือหลายคนเริ่มทำต้องบอกว่าเริ่มเบื่อหน้าไกอาแล้วใช่ไหมเวลาพีพีเริ่มเจอกันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วหลายคนก็จะมีข้อมูลบอกมาคร่าวๆว่า เดฟนี่จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มาเคาน์เตอร์ไกอาได้อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเคาน์เตอร์กันได้จริงไหมเพราะผมก็ยังไม่มีตัวเลย แน่นอนอยู่แล้วระยะเวลากิจกรรมเนี่ย13 วันสำหรับการเปิดตัวใหม่เนาะ ก็คือนับรวมแต่สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันอังคารนี้เป็นต้นไปจนไปถึงอีกสัปดาห์หนึ่ง และในสัปดาห์ต่อไปใครที่ดาวไม่พอเตรียมตัวได้เลยว่าแฟชั่นมาแน่ๆแฟชั่นมาแน่ๆผมคิดว่านะ แต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ เมอร์ลินมาอีกรอบได้ไหมแต่รอบนี้ขอเป็นเมอร์ลินแบบโลลี่อ่ะแบบเป็นเด็กน้อยน่ารักได้ไหมโอ้โหแบบ อยากได้มากเลยพอเห็นทางเพจเห็นเขียนว่าอยากได้มาแบบไหนผมนี่แบบแปะไปเลยครับขอเมอร์ลินแบบโลลี่ได้ไหม <laughs> โอ้แบบตำรวจนี่แทบหอบกลับไม่ทันโอเคเนาะสำหรับเดฟนี่ใครที่มีแล้วผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับ patch ก่อนหน้า ส่วนใครที่ยังไม่มีมารอเปิดตู้ raid เป็น raid ได้เลยเนาะ rate up แน่นอน ผมว่าผมก็จะเปิดตัวใหม่เหมือนกันน่าจะเป็นวันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคแล้วต่อไปก็ ในช่วงของวันพุธแน่นอนอยู่แล้วว่าเดฟนี่คุณจะเจอแน่นอน เพราะทุกครั้งที่เป็นของวันพุธผมจะพูดอยู่เป็นประจำเลยว่า ฮีโร่ใหม่มักจะเฉิดฉายเสมอและเดฟนี่เนี่ยเป็นตัวที่สามารถเคาน์เตอร์ไกอาได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ถ้าเกิดเคาน์เตอร์ได้จริง คราวนี้คุณหัวหมุนแน่นอนคุณจะเจอ คุณจะไม่สามารถแบบใช้ไกอาได้เลย แต่พวกคุณคงจะสงสัยกันอยู่แล้วว่าเฮ้ยเดฟนี่ธาตุน้ำจะไปเคาน์เตอร์ไกอาได้ไงไกอาชนะธาตุ นั่นแหละสิ่งที่ผมก็อยากจะรู้เช่นกัน แต่ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราได้รู้กันแน่นอน ระยะเวลากิจกรรมของเดฟนี่13 วันผมเปิดแน่ๆแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะแต่เปิดแน่ๆ preview เขาเขียนบอกไว้เลยว่าโอกาสเพิ่มขึ้นเนี่ย เป็น rate up แต่ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่แต่เป็น rate up แล้วก็ยังมี SSR ตัวอื่นที่เป็นโอกาสออกด้วย 2.20% เป็นโอกาสออกแน่ๆ เนาะเป็นโอกาสออกเลย โอเคว่าถึงเรื่องเดฟนี่แล้วต่อไปก็ เป็นตู้ raid ที่วนกลับมาของสัปดาห์ที่แล้วเนาะสัจจะแห่งจันทรา ระยะเวลายังเหลืออีก6วันแน่นอน สำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าให้เปิด2ตัวนี้ก่อนอย่าพึ่ง ผมพูดไม่ได้ครับเพราะตัวใหม่ผมยังไม่มีข้อมูลเนาะมันพูดยาก แต่ถ้าเป็นผมผมจะแนะนำให้เปิด2ตัวนี้ก่อนเลยวาคิลี่และอาร์เทมิส เป็นตัวอีกตัวหนึ่ง2ตัวนี้เลยดีกว่า2ตัวนี้สามารถไปได้ทุกที่ระยะเวลา6วัน แผนตอนแรกผมคิดว่าผมจะเปิดหาวาคิลี่กับอาร์เทมิสเพื่อจะทำดาวม่วง และอาร์เทมิสเพื่อจะทำ3ดาวหรือ4ดาวเพื่อมาทำ PP ทุกวันพุธได้ แต่ผมไม่เอาละ เพราะเดี๋ยวมันจะมีมันเหมือนแจกอะมันเหมือนแจกให้แน่ๆแต่คุณต้องจ่ายนิดนึงแต่มันแจกแบบให้คุณแน่ๆ 100% เลย เนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำให้เปิดดีกว่าเอา2ตัวนี้ก่อน หรือถ้าใครแบบ เล่นใหม่แต่เอ้ยเราไม่สนใจอยากได้ตัวใหม่อยากได้เดฟนี่เราไม่ว่ากันเดฟนี่ก็สวย ผมยังไม่เห็นโมเดลเลยแต่ผมรู้แล้วรู้ข้อมูลคร่าวๆมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วว่าเดฟนี่จะเข้ามา เพราะทางเพจเล่นประกาศกันล่วงหน้าเลยว่าเดฟนี่เข้า เหมือนกับว่า น้องแฝดที่ patch ที่แล้วที่มาเนี่ย เหมือน ไม่ถูกใจหลายๆคนมากเลยเพราะน้องใช้ยากถูกต้องไหม และอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือ พออัปเดต patch คู่แฝดมาแล้วเนี่ย ทางเพจประกาศแจ้งเลยว่าเดฟนี่เข้าแล้ว และจะเป็นตู้ raid ในสัปดาห์หน้า เหมือนกับว่าน้องแฝดนี่แบบถูกตัดไปเลยเหมือนแบบ ได้ขึ้นหน้าปกเพียงแค่2สัปดาห์แล้วทุกอย่างจบเลยคือหายเงียบไปเลย ส่วนจะมีหลายๆตัวที่แบบขึ้น PP ตลอดแล้วเจอแน่ๆ แต่น้องแฝดนี่ผมไม่ค่อยเจอนะ ผมไม่รู้ว่าน้องเนี่ยไปทำอะไรได้บ้าง แล้วผมก็ยังไม่มีตัวด้วยแล้วก็ไม่ได้เปิดด้วย ผมรอมากๆเลยคือรอดองเพื่อจะมาเอาอาร์เทมิส แต่ผมคงไม่ต้องแล้วล่ะผมเดี๋ยวผมมาเปิดในนี่เลยเดฟนี่แน่นอน แต่ผมแนะนำเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งขอย้ำอีกครั้งเลยเนาะรำคาญกันนะ <laughs> ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ตู้นี้ควรเปิดตู้สัจจะแห่งจันทรา2ตัวนี้คุณควรมีวาคิลี่และอาร์เทมิส ถ้าเป็นฉบับของผมเองเลยนะ tier ของผมเองเลยผมให้2ตัวนี้อยู่ในระดับ SS เลย ก็คือเป็น2ตัวที่ดีมากๆโอเคต่อไปเป็นกาลเวลาแห่งสวรรค์ ตู้ rate จะเปลี่ยนทุกสัปดาห์อยู่แล้วเนาะทุกอาทิตย์เลยก็จะเปลี่ยนทุกวัน อังคารเนี่ยเปลี่ยนตลอดเลยอุปกรณ์ rate up มีอะไรบ้าง กุญแจสวรรค์ ไถ่บาปจากสวรรค์ทำ effect heal เพิ่มขึ้นมากขึ้น 6% ขณะทำการ heal จาก skill เดี๋ยวมีโอกาส 30% ที่จะลบล้าง debuff 1อย่างบนตัว แรงไหมอ่ะโอ้เนี่ย 100% คือ skill เดี่ยว คือคุณได้ล้างแน่นอนและขณะทำการ skill heal หมู่มีโอกาสที่ 60% ที่จะลบล้าง debuff สำหรับสายพระคุณควรมีอันนี้ผมแนะนำส่วนโล่พวกนี้เกาะเพลิงเมื่อค่า HP มากกว่า 60% จะได้รับกายภาพลดลง 20% สายให้เดคูล่าถือว่าอันนี้โอเค แต่เดคูล่าก็มีอีกสายเนาะที่แบบเอาไว้ใส่กันบางทีมันมีหลายตัวที่ดีกว่า เพราะเดคูล่าเนี่ยเป็นตัวลิงก์ด้วยมันอาจจะโดน damage จากตัวอื่นแทนที่ตัวเองจะโดน แต่ถือว่าเป็นของดี แรงแค้นแห่งเทพงู อันนี้พลัง 3% critical 2% อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ผมคิดอย่างนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะมันเป็นแบบ บวกพลังแรงกับ critical โอกาสปิดผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับหมวกอันนี้ อีกอันนึงทรายแห่งเวลาอันนี้ยังไม่เคยเห็นเลย ทรายแห่งเวลาเป็นของ mage และสาย support ทรายแห่งเวลาเลเวล1 HP 3% เมื่อเริ่มการต่อสู้และหลังสิ้นสุดลงมือสุ่มเพิ่ม speed 9-15 จุด อันนี้ดีมากๆผมขอบอกว่าอันนี้ดีมากๆใส่ให้ใครใส่ให้สายเวทเนี่ย work มากๆยิ่งเป็นเวทที่เป็นประเภทที่แบบ ทำ damage ได้จัดๆอย่างตัวอะไรดีเมอร์ลินไหม เมอร์ลินดี เมดูซ่าดีเมดูซ่านี่มาถึงคุณบีบได้เลย ไม่ต้องสั่งแข็งแล้วคือมาถึงคุณบีบเลยการันตี3ตัวตาย แต่นั้นต้องหมายความว่าเวทคุณต้องแรงนะเมดูซ่าถึงจะการันตีตายได้ ไหนมาดูกันเลเวล6เนี่ยเพิ่ม speed 14ถึง24 จุดถึงจะเป็นโอกาสสุ่ม แต่มันจะทำให้ turn ของคุณเนี่ยเคลื่อน เพราะบางทีคุณของฟูฟูเนี่ย speed มันวัดกันที่ speed อยู่แล้วใช่ไหมไอ้เจ้าเนี่ยแหละจะเป็นตัวช่วย พลิกเกมของคุณได้ถือว่าเป็นของดีอีกหนึ่งอย่าง แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำสำหรับ item ทั้ง4ชิ้นนี้ผมแนะนำให้เป็นคาถาเวทอันนี้ กุญแจสวรรค์กับ ทรายแห่งเวลาอันนี้คือผมแนะนำนะส่วนสำหรับใครที่มีข้อมูลที่ว่า ของแต่ละอย่างไปใช้ทำอะไรได้หรืออันไหน work กว่าหรืออันไหนควรมีคุณสามารถโพสต์บอกกันได้เลย ก็คือข้อมูลผมแบบ ยังไงดีผมก็พอหามาคร่าวๆแล้วไม่ได้ละเอียดหรือเรายังไม่มีใช้จริงผมก็ไม่ค่อยมีข้อมูลมาบอกกัน ส่วนใครที่มีใช้และแจ้งข่าวบอกกันได้เลยไม่ว่ากันเนาะ หรือถ้าเกิดใครแบบเอ้ยเองมั่ว ก็สามารถโพสต์บอกไว้ได้เหมือนกันว่าเอ้ยคุณมั่วคุณมันต้องใช้แบบนี้อะไรอย่างนี้ สามารถโพสต์บอกกันได้เลยเนาะแต่ขอสุภาพนิดนึงเราไม่ต้องหยาบคายกันนะเพราะ ทุกๆคนที่แวะเวียนเข้ามาดูคลิปหรือ เข้ามาอ่านเพื่อจะมีข้อมูลหลุดมาบ้างเนี่ยเขาอยากจะทราบเหมือนกันเขาคงไม่อยาก จะอ่านไปแล้วเหมือนแบบโดนด่าเข้าไปด้วยเนาะ ก็สุภาพนิดนึงผมพูดเหมือนบ่นเลยแต่ไม่มีใครบ่นเลยก็ผมก็ขอบคุณจากใจจริงเลยเนาะ โอเค ผมว่าสำหรับตู้ raid เนี่ยน่าจะหมดแล้วใครที่ยังอยากได้น้องแฝดตู้อัญเชิญฮีโร่พิเศษยังมีอยู่นะ ลงในตู้ปกติแล้วแต่จะเป็น rate SSR รวมทั้งหมดแล้วแต่คุณแล้วคุณจะมีโอกาสได้ไม่ได้ โอเค ต่อไปเป็นกิจกรรม สัญญาหน้าร้อนระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเหลืออีก10วันใครที่ยัง login แบบขาดหายไปประมาณสัก5หรือ6วันเนี่ยเตรียมตัวเลยว่าไม่คุณไม่ครบแน่นอน เนาะยิ่ง6วันเนี่ยคุณขาดแน่ๆ เพราะกิจกรรมมันมาประมาณ16หรือ17วันนี่แหละแต่ตอนนี้มันเหลืออีก10วัน แต่ผม login ไปแล้ว8วันผมว่าผมครบแน่นอนเพราะผม login ทุกวันเลย หรือถ้าใครที่แบบ login ไม่ครบขาดหายไปก็ไม่ต้องเสียใจไปคุณก็พยายาม login เก็บของรางวัลอื่นๆของรางวัลสุดท้ายเนี่ยถ้าคุณไม่ได้สนใจ น้ำตาแห่งเทพีเนี่ยคุณไม่ต้องซีเรียสเลย คุณน่าจะซีเรียสอันสุดท้ายรองสุดท้ายนี่มากกว่าคือวันที่14ใบไพ่ทาโร่เนี่ยเป็นไพ่ทองเนี่ย3ใบอันนี้น่าเสียดายมากๆหรือถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสเลยคุณเอาแค่ถึงวันที่11ก็ได้อันนี้สำคัญ แพ็คเครื่องประดับ SSR ถึงจะเป็นสุ่มแต่ก็เป็นการสุ่มที่ สนุกมากๆถ้าเกิดคุณได้ของดีถือว่าคุณโอเคเลย เนาะ ระยะเวลากิจกรรมเหลืออีก10วัน แล้วก็สัญญาหน้าร้อนเนี่ย มีทางเพจได้โพสต์มาเหมือนกันว่าอยากได้ชุดนู้นชุดนี้อยากได้แบบไหนเข้ามาผมก็เลือกเลยครับ เหมือนอย่างต้นคลิปที่ผมพูดเลยขอเมอร์ลินแบบโลลิได้ไหมครับ นะเป็นไงทางเพจตอบมาด้วยแล้วบอกเลยว่า อยากได้แบบนี้เหรอ เป็นไงเขาตอบมาอย่างนี้ใช่ไหมครับผมอยากได้มากเลยแต่ไม่รู้เขาจะให้มาหรือเปล่า เผื่อๆถ้าเกิดเขาทำมาเกมอาจจะโดนบินไปเลยก็ได้เรียบร้อย <laughs> โอเคสัญญาณหน้าร้อนไปแล้วต่อไปโอ้ทะเลแสนงามซากุระเดี๋ยวไม่ใช่ ทะเลแสนงามแดนอาทิตย์อุทัย กิจกรรมแบบเนี้ย มักมีแฟชั่น และผมคิดว่าจะต้องมีรางวัลผลงานใช่ไหมดูรางวัลลง โอเคทุกครั้งที่คุณเปิดรวมเนี่ยมัน เปิดรวมทั้งหมด9ใบนะมันจะสุ่มรางวัลพวกนี้ เป็นสุ่มรางวัลพวกนี้แต่รางวัลตายตัวคือเงิน ถ้าเกิดผมหวังจะให้สุ่มได้อะไรผมจะหวังให้ได้แค่หินวิญญาณ3อันอันนี้ที่ผมหวังเลย หรือไม่ก็อยากจะกดได้ทุกครั้งเลยก็คือไพ่ทาโร่ ใบทองเนี่ยเอาแบบกดทุกครั้งแล้วได้ทุกครั้งเลยเนาะ ระยะเวลากิจกรรมของตู้ ของการเปิดไพ่ตรงนี้คือ13วัน ใครที่เป็นสายฟาร์มเนี่ยแป๊บๆได้อยู่แล้วเนาะก็คือมันไม่มี limit ในการฟาร์ม หรือการ์ดสุ่มคุณมีดาวคุณเปิดเลยก็ได้เนี่ยคุณมีเท่าไหร่เนี่ย100 ใบ200 ใบอุ้ยเดี๋ยวลั่นไม่เอา 4,800 เดี๋ยวไม่มีไว้เปิดแฟชั่นแล้วไม่มีไว้เปิดตัวด้วย แต่ผมคิดว่าทะเลจะต้องมีแฟชั่นแน่นอนมีไหมอะเหมือนครั้งก่อนที่เป็นตัวพระมาโอ้โหแบบแฟชั่นอันนั้นก็สวยมากเลย ถ้าเกิดมีกิจกรรมพวกของ limited อะไรพวกนี้คุณควรเก็บเอาไว้นะเพราะบางทีมันไม่อาจจะวนกลับมาแล้ว สำหรับเกมค่ายนี้ผมคิดว่าอย่างนี้นะไม่น่าจะวนกลับมาเพราะผมเคยพลาดตอนช่วงแรกๆก็คือวาคิลี่6ดาว ที่เป็นร่างชุดดำ ใครที่มีผมก็ดีใจด้วยเพราะตอนนั้นผมก็อยากได้มากๆเลยแต่ผมทำได้แค่5ดาว คือแบบ เติมไปหลายบาทเหมือนกันแต่ก็คือมันไม่ได้เราก็ทำอะไรไม่ได้ โอเคเรามาดูที่รางวัลผลงานกันบ้างผมคิดว่าจะมีแฟชั่นน่าจะมี มีไหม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 ไม่มี โอเคไม่มีไม่เป็นไรแต่ผมดีใจอีกอย่างหนึ่ง ที่มันมาก็คือ ผสมรวมรูปอันนี้ครับนี่ทะเลฟ้าใส ผมชอบอันนี้มากถ้าเกิดมีทะเลแบบนี้ผมคิดว่าแฟชั่นครั้งต่อไปต้องมีชุดว่ายน้ำแน่ๆ เพราะไอ้นี่คือทีมพื้นหลัง เห็นใช่ไหมที่ทีมพื้นหลังของผมจะเป็นแบบอยู่ในโบสถ์หรือไม่ก็จะเป็นแบบพลุตอนกลางคืนยิงตุ้มตามตุ้มตาม นี่แหละครับที่ผมรอคอยก็คือ เหนือกว่าแฟชั่นยังมีเปลี่ยนฉากในหน้าหลักอันนี้แหละที่ผมชอบเลย ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยทั้งหมด13วันอย่างที่ผมบอกก็คือคุณต้องเปิดรูปทั้งหมดเนี่ย9ใบเลยนะทั้ง9ใบ รวมคุณเปิด9ใบเนี่ยคุณจะได้ นับเป็นว่าสะสมรวมรูป1รูป คุณต้องเปิดทั้งหมด80ครั้ง อันนี้คือสิ่งที่คุณควรต้องทำ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันมาก คุณไม่ต้องทำก็ได้แต่ของรางวัลมันดีอยู่โดยเฉพาะอันสุดท้าย ไพ่ทาโร่เจเนซิสสีนี้เป็นใบลุง3ใบอันนี้ถือว่าสำคัญมากๆเพราะไม่ค่อยมีแจกฟรีมาให้และถึงจะแจกน้อยแต่คุณก็ควรมี นะผมควรแนะนำอย่างนี้ดีกว่าเนาะ อะไรอะจดหมาย รางวัลคืบหน้าประตูเงามืดกิวอุ้ย มันรีแล้วเหรอ โอเค ใครที่มีกิวอยู่แล้วได้ของรางวัลอะไรดีๆเนี่ย ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะ แล้วรู้สึกว่าช่วงนี้แบบกิวแบบเริ่มเหือดแห้งนะเริ่มเหือดแห้งแล้วผมก็เริ่มย้ายไปเรื่อยตอนนี้ผมไปอยู่อีกกิวนึงผมอยู่ของใครเนี่ย Hunter VN น่าจะเป็นของคนเวียดนาม แต่พวกเขาเก่งกันมากเลยนะก็คือเขาพยายามคิวบอสสู้บอสลงวอลกิวตี มินิบอส ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งสำหรับอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมา อีเวนต์กิจกรรมที่สำคัญที่สุดก็คือวิหารทดสอบอันนี้ ผมบอกไปยังอ่ะน่าจะบอกไปแล้วมั้งเนาะแต่ผมขอบอกอีกย้ำอีกครั้งเนาะเป็นบอสกิลคุณควรมาลงทุกๆ2 หรือ 3 วันนี่แหละมันจะนับเวลาเนาะคุณตีได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย อย่างผมคือตีได้แค่เนี้ย34ดวงไฟ รางวัลมันก็จะนับขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งถ้าเกิดคิวคุณเป็นอันดับหนึ่งคุณจะได้รางวัลเยอะมากๆเลย เนาะ นี่รางวัลรวมไฟถ้าคุณตีได้ถึง100คุณก็ได้นี่ได้เยอะมากๆนะผมบอกเลยว่าได้เยอะมากสำหรับ Guild War ก็น่าจะมีรางวัลให้มั้งหรือเปล่าผมไม่รู้ผมไม่ค่อยได้สังเกตเลย โอเคส่วนเรื่องสายเปย์ มาว่ากันถึงเรื่องสายเปย์ก่อนไหน สมบัติลับอัสการ์ดระยะเวลาเหลือ13วัน ผมพูดทุกครั้งเลยนะพูดเหมือนเขาจ้างมาทั้งที่เขาไม่ได้จ้างมาเลยเนี่ย <laughs> ใครที่เป็นสายเปย์ก็อย่ามาลืมรับของพวกนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยเติมแน่ๆอยู่แล้วแต่ส่วนมากผมเติมไม่เยอะผมจะเติมนิดๆหน่อยๆประมาณนี้ เนาะระยะเวลาเหลือ13วันถ้าคุณเติมได้ครบแล้วผมก็ ยินดีกับคุณด้วย เนาะหรือถ้าเกิดใครไม่อยากเติมเนี่ยอยากเติมให้ผมบอกได้นะบอก ทักมาเลยทักเลยโพสต์บอกเลยทักแชทมาเลยก็ได้ ทักแชทมาเลย add เพื่อนแล้วทักแชทเลยบอกเฮ้ยพี่ผมอยากเติมให้ผมรวยอะไรอย่างเงี้ยอยากเปิดตัวละครให้ด้วยบอกมาเลยบอกมาเลย หรือถ้าเกิดใครอยากให้ผมเปิดตัวละครให้
あん
หน้าด้านไปไหมอะผมพูดอย่างนี้หน้าด้านไปปะ
力が欲しい。
<laughs> ถ้าใครอยากให้ผมแบบเปิดตัวละครให้ก็สามารถ ทักแชทกันมาได้เหมือนกันเนาะแต่ผมไม่มีใครอยากให้เปิดหรอกเนาะก็คือแบบ คือผมเป็นใครอะทำไมแบบเอ้ยทำไมเราต้องไปให้ไอดีนายมาเปิดให้ด้วยอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกันมันเนาะ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้เปิดให้จริงๆบอกกันได้เนาะคือ ผมคนดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงผมไม่ชิงพวกคุณหรอกแต่ สิ่งหนึ่งที่ผมจะชิงพวกคุณก็คือ ความเกลือ ผมจะชิงตัว rate พวกนี้ทั้งหมดเลยแล้วคือผมไม่เปิดได้ตัวนี้แน่ๆ ตัว rate เนี่ยจะไม่ออกมาคุณจะไม่มีสิทธิ์ได้จากที่มือที่ผมเปิดแน่นอน คือ ต่อให้คุณเติมสัก30,000เพื่อเอา ID คุณมาให้ผมเปิดเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ 30,000นั้นนะคุณอาจจะว่างเปล่าไปเลยก็ได้เพราะผมไม่มีดวงในการเปิดละคร <laughs> โอเคเนาะส่วนเรื่องข้อมูลค่อยคร่าวๆค่อยว่ากัน เดี๋ยวเรื่องตัวละครเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเรื่อง skill ต่อมา คำสั่งรับล่ารางวัลอันนี้เลย คือเพิ่งมาไม่กี่วันเลยใช่ไหม ที่จริงมันควรต้องเป็น30วันคือในช่วง5วันแรกเนี่ย4วันแรกมันไม่มาผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมันบั๊กเกมหรือเปล่า แล้วคือมันเพิ่งมาวันเนี้ยหมายความว่าคุณจะหายไปแล้วประมาณ4วันคุณจะเก็บยากมากๆเก็บยากมากๆเลยจริงๆแต่อย่างที่ผมบอกว่าอาร์เทมิสผมไม่เปิดตู้แล้วเดี๋ยวผมมาจ่ายนะตรงนี้เลย Battle Pass นี่ รางวัลสุดท้ายเป็นอาร์เทมิส1ตัว เพียงแค่คุณจ่ายเพียง300บาทคุณได้อาร์เทมิสก็แบบการันตีไปเลย ไม่ต้องไปลุ้น ว่าคุณจะได้วาคิลี่หรือได้อาร์เทมิส แต่ถ้าเกิดคุณเปิดแล้วคุณได้ถือว่าคุณก็คุ้มไป แต่ผมคิดว่าผมจะเอามาทำแค่3ดาวก็พอละเอามาไว้ PP Duo เพราะอาร์เทมิสเนี่ยเป็นฮีโร่ที่แบบ เกรียนมากๆผมพูดเลยว่าเกรียนจริงๆเนาะ นี่เลยอาร์เทมิสคือแจกถ้าใครแบบสนใจนะผมเก็บทุก season อยู่เลยเพราะไอ้กรอบพวกเนี้ย ผมชอบมากๆคือกรอบแบบทำมาได้น่ารักจัดแต่อันนี้เขาแพะผมรู้สึกเหมือนผมเคยเห็นเลยเนาะขอไปดูกัน ดูกันนะดูกันนะน่าจะมี อ้าวไม่มีนี่หว่า โอ้โคตรมั่ว เนี่ยแต่กรอบสายเปย์พวกเนี้ยรางวัลลับอากาศเนี่ยผมเก็บไม่ได้แน่ๆ เพราะมัน25เหรียญอะ คือแบบมันผมก็แบบทุกเดือนมันก็ไม่ไหวอะผมไม่รู้จะเติมอะไรเข้าไปเนี่ย แต่ก็ผมคิดว่าโอเค ต่อมาเป็น ตัวละครดีกว่าเนาะไปที่แกลเลอรี่ไหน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 หมุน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  ตอนนี้ผมขาดทั้งหมด3ตัว4ตัวสิขาดอาร์เทมิสเฟย่าเดฟนี่แล้วก็ซูริเอล and ซีล่า2ตัวอาร์เทมิสและเฟย่าผมมี skin แล้ว เป็นไงเฟี้ยวอ่ะตัวไม่มีแต่มี skin แล้ว มาว่ากันถึงเรื่องเดฟนี่ดีกว่า
ふん、あんたなんか別にいなくたっていいわよ。
เฮ้ยโหเดฟนี่ให้ความรู้สึกเหมือนดรัมเมเยอร์คุณรู้จักดรัมเมเยอร์ไหมดรัมเมเยอร์เหมือนพวกแบบ หัว leader พวกงานกีฬาสีอะไรพวกเนี้ยใช่บอกมันเรียกดรัมเมเยอร์ไหม น่าจะใช่แหละผมไม่น่ามั่ว <laughs> ผมไม่น่ามั่วอารมณ์เหมือนแบบหัวขบวนที่เดินแล้วคอยเหวี่ยงคาถาไปเรื่อยๆ วิธีการแต่งตัวเหมือนกันเลยคือสวยมากๆเดฟนี่ แถมยังเป็นตัว DPS หมายความว่า damage ต้องแรงจัดๆแน่ๆผมเปิดแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย มาว่ากันถึงเรื่อง
ちょっと何よ、それ以上近づいたら撃つわよ。
skill ดีกว่า มา พรสวรรค์ของเดฟนี่ ซูเปอร์แม่เหล็ก ไร้ cooldown ใช้พลังงานเป็นศูนย์หลังเดฟนี่โจมตีทั่วไปทุกๆ4ครั้งตนจะได้รับ shield 15% ของ HP สูงสุด คืออะไรอะ คือนางโจมตีทุกๆ4ครั้งตนจะได้รับ shield 15 ใน1 turn นางตีกี่ที กี่ทีไม่รู้แต่รู้ว่านางได้ shield ถูกต้องไหม มันมีฮีโร่ตัวหนึ่งที่ เอามาแทงทะลุ shield คุณรู้ใช่ไหมว่าตัวอะไร ไกอาครับผม และทุกคนบอกว่าเดฟนี่จะเป็นตัวที่เคาน์เตอร์ไกอา แต่ไกอาเป็นตัวที่แทงทะลุ shield 45% อะไรครับเนี่ย อ่ะโอเคไม่แน่ไม่แน่มันอาจจะเคาน์เตอร์ของมันจริงๆก็ได้ไม่มีใครรู้ เนาะตีทั่วไปเลเซอร์น้ำแข็งไร้ cooldown ทำ damage กายภาพ 100% ของพลังต่อสู้1ตัว เพิ่มตาน้ำแข็ง1ขั้นเอาแล้วไงนะตาน้ำแข็ง ยืนคู่กับเซเมแง่แง่งานนี้ ผมเชื่อเลย ถ้ายิงแล้วติดตาน้ำแข็งเซเมแน่ๆ โหงั้น meta นี้ต่อไปที่กำลังจะมาก็คือ ตัวจิ้งจอกอะ ทามาโมะปะน่าจะชื่อทามาโมะปะ ตัวจิ้งจอกอะผมจำชื่อไม่ได้แล้วแต่เป็นตัวที่ผมชอบมากๆในบรรดาเกมนี้ทั้งหมด ผมชอบ ตัวเมดูซ่ากับตัวจิ้งจอกตัวนั้นมากๆที่ถือร่มน้ำแข็งนะผมจำไม่ได้แล้ว assassin ผมชอบตัวนั้นมากๆเลย แต่เปิดไม่ได้ เอ้ยเปิดได้ดีเราเปิดได้หนหนึ่งเนาะ งงแล้วผมเริ่มงงแล้ว โอเค skill ทั่วไป super sniper แม่เหล็กนี่ super sniper แม่เหล็ก ตนจะได้รับ sniper แม่เหล็ก sniper แม่เหล็กทุกครั้งก่อนศัตรูลงมือจะใช้งานตีทั่วไปนาน2 turn เมื่อปลุกพลังครั้งที่3จะตีเดี๋ยว กันนะ skill cooldown 1 turn ตนจะได้รับ sniper แม่เหล็ก sniper แม่เหล็กทุกครั้งก่อนศัตรูลงมือจะใช้งานตีทั่วไป หมายความว่า ศัตรูอีกฝ่ายถึง turn ของมันมันกำลังจะตี เดฟนี่ซัดก่อนเลยครับ อยู่นาน2 turn ด้วย skill cooldown 1 turn ตีทั่วไปติดน้ำแข็ง ชีพหายแล้วงานนี้ ของเกียนมันมาแล้ว ไม่ได้ครับถ้าวันนี้คุณไม่เปิดสงสัยคุณได้หัวร้อนของจริงแน่ โอเค ไม้ตาย ปืนรวมแม่เหล็ก ไร้ cooldown ทำ damage กายภาพ 550% ของพลังต่อสู้1ตัวก่อนการโจมตีจะทำลายกีดขวางไร้เทียมทานอมตะทุกอย่างของเป้าหมายเมื่อปลุกพลัง เดี๋ยวดิ เฮ้ยงั้นตัวนี้ก็เก็บแดคูล่าได้ดิ โจมตีทำลายกีดขวาง กีดขวางนี่คืออะไรอ่ะ อารมณ์เหมือนลูกแก้วของชังเอ๋อไหมน่าจะใช่ ไร้เทียมทานไร้เทียมทานคือโล่ของวาคิริใช่ไหมใช่ทะลุ อมตะทุกอย่างของเป้าหมายอมตะมีของอาเทนาและของแดคูล่า เอาหมายความว่าก็ตายอะดิครับ เฮ้ยนี่มันสั่งตายอารมณ์เดียวกับของฮาเดสเลยนี่หว่า เอาแล้ว skill มาโหดแบบนี้พรุ่งนี้ได้เจอของจริงแน่นอน skill ช่วยปืนแม่เหล็กทะลุ cooldown 3 turn เดี๋ยว นี่ skill ช่วยยังติด cooldown อยู่เนี่ย โอเคก็ถูกแล้วแหละว่า3 turn เนาะเพราะมันต้องวนเวลาเป็น skill ช่วย ขณะเริ่มการต่อสู้จะได้รับพลังงาน1จุดทำ damage กายภาพ 350% ของพลังต่อสู้1ตัว ก่อนการโจมตี ทำลายกีดขวางไร้เทียมทานอมตะทุกอย่างของเป้าหมายหลังไล่จะได้รับพลังงาน2จุด เมื่อตัวละคร4ดาวจะตีบวก skill เฮ้ยของจริง skill ช่วยก็เป็นประโยชน์ CV ยาโนะฮินากิ ใครอะแต่ผมไม่รู้ว่าจะเสียงเพราะมากเลยขอจิ้มนะแต่ ตอนนี้เดฟนี่คือเป็นตัวที่แบบ ใครก็เอาไม่อยู่แล้วครับ ถ้ายิงทะลุขนาดนี้ไหนขอจิ้มนะจิ้มตรงไหนจิ้มตรงหัวแล้วกัน จิ้มได้ไหมนี่
ちょっと何よ。それ以上近づいたら撃つわよ。
เจ้า เฮ้ยเสียงภาคคุ้นๆมากแต่คนเดียวกันไหมอะ มันให้อารมณ์เหมือนแบบถ้าเป็นในอนิเมะมันจะมีแบบผู้หญิงแบบออกห้าวๆหน่อย ที่แบบดูแบบ ถือตัวหน่อยถือตัวหน่อยคือแบบถ้าเกิดเป็นพระเอกมันก็ ถ้าเราเป็นพระเอกแล้วเดินเข้าไปคุยอาจจะโดนเตะยอดหน้าได้อะไรประมาณนี้ โอเคสำหรับเดฟนี่ผมเปิดแน่ๆ ผมใช้คำนี้เลยว่าเปิดแน่ๆ เพราะ skill นี้กำลังโอเค เพราะผมชอบทำธาตุน้ำตั้งแต่เริ่มเล่นเกมผมทำธาตุน้ำนะ แต่เพราะมันยังไม่มีตัวที่มา support assassin จริงๆ แต่ตอนนี้มีแล้ว คราวนี้ผมได้ทำธาตุน้ำจุใจแน่ โอเคสำหรับตัวละครนี้ผมแนะนำเหมือนกันว่าให้เปิด แต่สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย สำหรับผู้เล่นใหม่สัจจะแห่งจันทราผมแนะนำว่าคุณควรเปิดตู้นี้ก่อน แต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าแล้วคุณควรมีอย่าพลาด อันนี้อย่าพลาด อันนี้ของจริงที่คุณควรมีติด ID ประดับบารมีไว้ก็ยังดี และแน่นอน ดาวนะครับ ดาวสำหรับอาทิตย์หน้าจะมีแฟชั่นใหม่มา การันตี 3,800 นะครับ ในการล้างตู้หรือใครดวงดีเปิดครั้งเดียวแล้วได้เลยก็โอเค ส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ ขอขอบคุณจากใจเลยเนาะที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่มารับชมครับผม บ๊ายบาย